จะตัด ขี้เหล็กออกให้มันต่ำ มันจะได้ ผลิใบผลิยอดขึ้นมาใหม่เนาะ เนี่ยมัน ใบมันอ่อนเก็บไปแกงดีกว่า มันเยอะนั่นน่ะ แล้วก็เก็บยอดมัน เอาไปแกงอ่ะดูสิ อ่อนๆเนี่ยเยอะเลยมันขี้เหล็กเดี๋ยวจะตัด กิ่งนี้ออก เสร็จแล้วก็ ไปแล้วเอายอดมัน มาทำกับข้าว แกงขี้เหล็ก ถ้าว่าไงนะ
กัดเม่นกันบ่
เออใช่นั่นแหละเขาจะไว้ถูกเลย
ไม่បើទិញលេខគឺមិនត្រូវអញ្ចេះ
เดี๋ยวก็ถูกงวดหน้านี่แหละตายายบอกแล้ว
บ่
เออ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนบ่
เด้งแค่นี้ฟันนี่
เต็มมันลงมาล่ำดิ
ไม่ได้มาเติม ฟันได้ครึ่งหนึ่งแล้วแหละเป็นเปียกกันนานตี เตี้ยมัน เดิน ครับพอ ผมกัดได้เปียกกันนานเลยทีนี้ผมวัดเรียนวัดสุขาดมันตัวมันขาดมันเดินแป๊บนึง ลุงว่า ถ้ามันขาดแล้วมันโดนเอาเตี้ยงค่อยๆดึงไป เดี๋ยวลุงไปช่วยดึงก็ได้แป๊บนึงขาดแล้วแหละ
โอ้
เออดึงไป เอ๊ะ เฮ้ยดีจังเลยเนาะ
นี่โอ้ย
แป๊บนึง เก็บที่
โอ้ตาที่ในป้าตายจริง
เออ ดีกว่าทิ้งมันนะ อมน้องแบะละตุสันลา ไปจอ <laughs> นู่น โยตัวซี่เถอะเก็บนี่นะ
โอ้ย
เก็บไป
ตั้งหลักแล้ว
ฮะ
ตัวเอง
เก็บนึงแล้วจะผมต้มเองแล้วค่อยแบ่งเอาไป นอ
เด็กสนิทมือตัวเองพอคุณโพลจะเข้าค่าย
ค่อยเมื่อไหร่
จะนอน
เดี๋ยวลุงบันทึกเทปก่อน
ไปพรุ่งนี้ไปนอนคืนหนึ่ง
เฮ้ยไปมากัดดีกว่า บอกให้มันโยก
เอ้ยจับมือครับ
คือกัดไออมนะแล้วบอดเอง
ลกมาดูที่สั
เป็นคนต้มเอง เพราะว่าเสียดาย
ได้ละอลง ละอลง
นี่แหละ อมลองได้รูป อมเนี่ยแป๊บนึง ไม่เก็บที่เล็กก่อน
ตุ๊กเอง
เองก็เก็บแล้วก็เปียโนก็ลุงต้มเองแล้วก็ค่อยแบ่ง เอาไปกินเห็นนะ ถ้ายังไม่ใช่มันเริ่มเห็นเฮา
น้องไง
ได้ยินเจ้าไหม
เขาหมดเตียงเตียงโอ้ยตีรถโมก็เลยจุดแต่ต้องเล่นกัน
ลุงขี้เกียจเรียก เพราะ บอมเฮาแกต้องยุ่งกับไอ้หลานยายลีนะมันก็เลยไม่ให้แกมา แกยุ่งกับหลานอยู่ เนี่ยโอ้ย ขี้เหล็ก
โทรศัพท์ที่มูจิถ่ายรูปอนายนี่ไง ว่านายโทรลงจะตี
ไม่กระเด็นกับอมแบะแบงไกลครับเพราะเขาอมนะ
ลงใกล้
ฮะ อมมือกลองอม ผมถ่ายทางนู้นอ่ะไม่เห็นลุง สวยงามมากเลย สวยจริงๆ เอาเป็น แรกเทศบาลเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่อยากจะให้ลุงแป๊บนึงก่อนจะไป ลุงทำจัดทางลุงทางนี้เองอยากจากใจ ไม่ต้องทำหมดหรอกพ่อกูไอ้น้องฟัง ผมทำงานลุงจะให้ เมื่อคืนคนเยอะจนโอ้โห เมื่อนอนไปสักชับเตอร์วิงนะเพราะว่าเมื่อเราหยุดเอง ไม่ให้อยู่นานเพราะว่าบัวทางนู้นพ่อมาแป๊บเดียวเองไม่ให้อยู่นาน ข้าอาจารย์ไปเอาเท่าที่เป็นไปได้ อยากจะใส่อม นู่น มันก็ไม่ค่อยแก่หรอกเนาะ
เตะก็ละมุมบอก
ต้นตา อย่างที่เป็นนักแกงอ่ะถ้าแกงแต่ใบมันยอดล้วนอ่ะมันจะเละ
บ่วิ ใจ
เนาะ
ใจนะปีนี้มัน
จะต้องให้มันมีใบเกผสมพอไหมนะ เยอะแยะเลย บางเส้นให้นึกภาพถ้าเราต้อง เอาเชือกดึงจะนะถ้าแซวมันนะ
วันนั้นว่าจะบอกว่าเอาเชือกมาจากไหน
ลูกสั่งปรับนะ มันเอาโตจังหวัดตะเรโนไปไกลมากนะแต่ต้องมาเราวิ่งไปโตทุราเลยก็เลยไปเลยใช่ไหม ทีนี้ ขับรถกลางทาง ก็ใช่เชือกไว้โจ เคลียนมมวยจากคอมเนี่ยเราก็ ไม่กล้าเก็บเนาะเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปอีก เรานู่นไหนเราจะซาซานู่นเอ้าอีกเส้นหนึ่ง ก็เลยกลับย้อนมาใหม่ย้อนมาเชือกใหม่นี่ เก็บเลยสิเนี่ยเก็บฝายมีปีสองเส้นก็ตู้แมวเอาก็ไว้ใช้งาน
แล้วมันได้
พอเวียใหม่เยี่ยมลุงมาซักลุงมาแช่แฟบด้วยแช่แฟบล้างให้สะอาดจนใช่ไหม ถึงเอามาก็เลยอัน สำหรับ ใช้งานได้เลยมันนะ เว้ยนะเป็นนะ
อืม
เปลี่ยนเส้นไหนยาวลง กูร่าแน่นอนเลยหลุดเนี่ยผมทั้งแบบมันฝับมันหลังจากมันโดนวันเย็นแล้วด้วยใช่ไหม
อืม
ยังเมื่อนกกลางทางเนี่ยดบนะดบอีก บินนมอีกทีเขาหน่อย
โอ้กาตาชาย
เต้ ลุงก็เลยไปเลยนะวันนั้นเจ้านาเต จะต้องไปค้างคืนอ่ะต้องไปดูมนต์ลำอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลย ดังทางไปยูนก็โอ้ไปไม่ใช่หรอกขอโทษ ตัวชอบเบง ไปงานศพนั่นแหละยายสิงห์นั่นแหละ
อืม
ก็เลยเอาไปนู่นเลยพกพาติดไปด้วยเลยนะ เราบิ้งก็เลยแบบ
ไปเที่ยว
เอามาใช้งานเลย
ได้ใช้งาน
เพราะว่าวิสะอาดแล้วก็ ไว้ทำราวตากผ้าแม่นนะ ไม่ช่วยเลยจองใช่ไหมนะมันประโยชน์นะ
จ้องตีหน้าตีไหนจ้ะ
เนี่ยอมทาเอ้ยให้ในหมัดมันจะเลยอมกัดอันนี้ใจมันนะ กัดไอ้สลานะไม่หาย ดีจน ดูว่าจะทำเป็นนั่นโกไว้
บ้านตะเบลที่นั่น
เร็วราแต่จริงนั้นหอยจะมาอยู่ไว้บนไงเซนไงให้หน่อย
ไม่รู้
อนุบัติคนในแม่เพียงหายไปแล้วน่ะ ผมก็ตัวนี่แหละก็คือใครมาก็เอาไปแบบคือไว้
ท่าน ไม่ทันยื้อ
อมพ่อเคยห่วงพ่อเคยแต่กลัวมันหายเข้าต่อไปนะก็เลยเก็บว่าเผื่อใครมาหามีดก็
ถ้าเจ้าของเขามาหา
บัตรตัวเก็บตู้จอตัวมันดูแลที่บัตรตัวมันนะก็เลยว่าแถวนี้แหละเผื่อราโมคือ แต่ว่าของเขาก็เอาไปก็ยังมีแต่พิงนั้นรอเด็กเนี่ย แต่ว่ามันมีเอาไปแล้วมันหายไปเลยนะบัตรตัวเลยก็เลยแบบ ก็ถือว่าเขาเอาไป <laughs> ก็แค่นั้นแหละก็หายไปก็ตัวใหม่ก็ว่าที่แหละ ตัวแซ่เด็กยังมันคนจำใส่กันนกไว้นะแม่นะโอ้
จ้ะ
ไม่รู้จำหรือเปล่าวันนั้นไม่แน่ใจ
คุณจำ
จำพ่อ
เด็ก
เนี่ยดูสีเยอะแยะเลย มาก้าถมมัน
มันรถนูกิโมกีทายจุจุออยกีเลยก็มากลูกาสักกีทาย
หมูไหน รถไหน
รถไถ ระเนงระนองรถสมพุ่งอ่ะ
เยอะเลยท่านผู้ชม ในตั้งตู้ท่า
กีทาวันที่เมษา
มันจะเหรอ
กีทาให้ จองได้ไหมกิโลละ90
เพราะให้ถูกใช่ไหม
ถ้า100ก็ แต่ยิ่งก็มันเติมตกลง
ก็ปัจจุบันโลหมูมันก็ไม่90 60แล้วนะ แม่นไป
บ้านมารุย
แล้วจอมันน้อยเพราะว่าไอ้นี่ธุระกูกับบอยโนบานโนยูเซ่ ลุงจะจัดการเองลุงจะเก็บไว้ ดีมันสปอนยุบนี่ก็โอ้ย
ง่ายน่าค่อยก็ได้ ได้บานเลย
นี่นะดีมันสปอนโอ้ยจะมีแต่ว่า เก็บไว้นั่นแหละ เผื่อ น่าจะได้นะผมเคยมีเรื่องเมียนราเบะนะหรือเขาไม่กล้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่มันเยอะแล้ว
ไม่น่าล่ะแม่นนะ มีโทษที่ละน้องแม่น
อย่าเลยพี่กราม
เขาก็เลยไม่อยากได้แม่นนะ เนี่ยมันก็เป๊กเปิดเนี่ยโอ้ยมันงามมากเลย ไม่มีราเซนตันแตรบูตันแตรหรอ
น้องเฮียนบุ
มันที่สี่ที่หนึ่งมันที่สี่หรอ
เบอร์แซนกิมซี่เต้เบอร์โบกิซี่ไว้ ไม่
ยินเสียงกิ่งเล็กๆออก เอาไปทิ้งเอาไปไว้ ทำฟืนต่อ ถ้าปล่อยให้เนี่ยเล็ดยังพึ่งได้
ไม่ยังไง
ต้องฟันตั้งแต่ตอนนี้เลยเหมือน อยากไล่ทำไว้เชื้อฟืนต่อไปเหม็น
เนี่ยออกเนี่ยออก
นี่ได้แล้วฟืนต่อไป ทำเป็นฟืนไอ้ไข่เตา ได้เลย
ต้มขี้เหล็กด้วย
นี่เลยเนาะ แม่ เฮ้ยมดแดง มดแดงแรงฤทธิ์ งามมากเลยดูสิเนาะ
เยอะแยะทุกวันนี้
พ่อตะเมียนราหาเนาะ ปกติจะมีคนโดนแต่ไอ้ หน่อไม้แหละ มันจะทำเป็นท่อนฟืนไว้เลย ใส่เตาแม่นะ
เนี่ยออก
ดูมันเก็บเอง สับเป็นชิ้นก่อน แล้วก็ขึ้นมาอีกนะเลื่อนๆหน้าไก่ทมเลือนพัง ก็รดน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาไป ทำฟืน ใส่กับเตา